ณวันหนึ่ง มีชายคนหนึ่ง ที่เขาต้องการจะกลับบ้านแล้ว แต่ตอนนี้ฝนตกแถมยังมืดอีก เขาจึงเดินไปข้างหน้า แต่ปรากฏว่ามีบ้านหลังหนึ่ง ตั้งอยู่ด้านหน้าของเขา เขาส่องไฟฉายออกไป แต่ก็ไม่เห็นอะไรเลย นอกจากอิฐเก่าๆ หลังจากนั้น เขาได้มองไปทางซ้ายและขวา ก็ไม่เห็นอะไรนอกจากเศษบ้างพังๆ แต่หลังจากนั้น เขาก็ได้เอาไฟฉายกระแทกอิฐที่กำลังพัง และใกล้จะหลุดเต็มที แถมเขายังเดินเข้าไปเรื่อยๆ อย่างไม่มีจุดสิ้นสุดว่าเขาจะไปที่ไหน เพราะว่าตอนนี้เขาไม่รู้แล้วว่าเขาอยู่ที่ไหนด้วย แต่เขาต้องเดินต่อไปเพื่อกลับบ้าน ที่นี่มันมืดมาก โอ้ ตอนนี้เขาได้ส่องไฟฉายไปด้านหลัง อิฐมันขยับไปมา โอ้ช่างน่ากลัวจริง ทุกคนครับนี่ผมเองนะ โอเค ทุกคนอย่าคิดว่าเป็นใครนะนี่คือผมใครๆก็รู้ หลังจากนั้นต่อมาเขาก็เดินต่อไปอย่างช้าๆ และเขาก็ได้ไปเจอกับอะไรบางอย่างที่อยู่ด้านหน้าของเขา เขาเห็นร่างกายของมันเหมือนกับศพของมนุษย์อย่างนั้นเหรอ เขาตกใจมาก แล้วเขาก็บอกว่า นี่มันคืออะไรกัน ทำไมถึงมีของแบบนี้อยู่ในที่นี่ แล้วหลังจากนั้นเขาก็หายไปสาบสูญตลอดกาล ไม่มีใครเคยเห็นเขาอีกเลย แล้วศพมนุษย์นั่นคืออะไร มันฆ่าเขาหรือเปล่า ต้องมาดูกันเลย ต่อจากนี้ มันจะมีอะไร เลือดที่ฟุ้งกระจายไปทุกที่ และไฟฉายมันยังไม่หยุด มันส่องไปที่ศพชายคนนั้น ก่อนที่จะดับไป